สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นานๆถึงจะ มาไลฟ์นะครับ มาไลฟ์มาไลฟ์ใน TikTok ช่องนี้นะครับ เพราะว่าพูดไม่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ <laughs> เพราะเราไม่รู้ไงว่าใครจะมาดูเราหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าอายุเยอะแล้วเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> อายุเยอะแล้วเราไม่ใช่เด็กหนุ่มๆเราหรือหน้าตาดีหรือเราจะไลฟ์สดแล้วใครมาดู วันนี้คุยประเด็นเรื่องนวดนะครับว่าเอ่อถ้าเราอยากนวดเราต้องทำยังไง เราต้องเตรียมตัวยังไง หรือเรามีปัญหาอะไรนะครับ อะไรนวดได้ อะไรนวดไม่ได้ สอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ให้คำแนะนำอ่า ทีนี้เราจะไปนวดนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบนวดนะครับ เราชอบนวดแบบไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผู้ชายหรือคนที่ชอบผู้ชายด้วยกัน หรือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันนะครับ ถ้าเราอยากนวดประเด็นนี้คือนะครับ อ่า เลือกผู้นวดครับ สมมุติว่าคุณชอบนวดกับผู้ชายนะครับ คุณชอบนวดกับผู้ชาย แต่คุณไปได้หมอผู้หญิงเนี่ย มันก็ไม่สบาย แล้วก็ไม่คุ้มค่ากับเงินที่คุณใช้จ่ายไปนะครับ ต่อให้คุณนวดเก่งยังไงก็ตามนะครับ คุณให้นวดเก่งยังไงก็ตามนะครับ หมอดีไม่ใช่ครับ หมอนวดดียังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าคือ ไม่ใช่ คนที่เราต้องการ เราต้องการ สมมุติว่าเราต้องการหมอผู้ชายนวด แต่หมอผู้หญิงมานวดนะครับ จิตใจเราก็ไม่ค่อยสบายแล้วแหละนะครับ ฉันไม่สบายเลย ฉันอยากได้หมอผู้ชายนวด เราก็ทนทนนวดไป จริงๆเราต้องบอกเลยนะครับว่าเราต้องการ ขอนวดกับหมอผู้ชายนะครับ ขอนวดกับหมอผู้หญิงนะครับ อันนี้คือลักษณะที่เราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบนวดแบบไหนนะครับ การนวดคือต้องเลือกก่อนนะครับว่าชอบหมอผู้ชายผู้หญิงหรือได้ทั้งนั้นผู้ชายผู้หญิงชอบนวดหนักชอบนวดเบาเราต้องบอกเขานะครับ แจ้งแจ้งไป ถ้าเรามีการจองนะครับ เรามีการจองหรือโทร ขอหมอผู้ชายค่ะ ขอหมอผู้หญิงค่ะ ขอนวดหนักๆ ขอนวดเบาๆ อ่า เรามาฟังประเด็นว่านะครับ ถ้าเราบอกว่า ขอหนักๆเลยนะครับ บางครั้งหมอมีอารมณ์ บางครั้งหมอไม่กินข้าวไปทะเลาะกับแฟนอะไรมาหรือเปล่า อันนี้ประเด็นเราไม่รู้นะครับ ฉะนั้นจะหนักๆหรือเบาๆเวลาที่เราเริ่มนวดให้เราเทสมือหมอก่อน เพราะหมอแต่ละคนมีน้ำหนักไม่เหมือนกันใช่ไหมครับบางคนผู้หญิงนะครับ ก็มีน้ำหนักอีกแบบหนึ่ง ผู้ชายก็มีน้ำหนักหนึ่ง หรือ เพศสภาพก็มีน้ำหนักอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเทสน้ำหนักก่อน น้องครับ น้ำหนักประมาณนี้ได้ครับ น้องๆเพิ่มน้ำหนักมาระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม เพิ่มไปได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องแจ้งเขานะครับ แล้วมันมีข้อห้ามอะไรได้ มีข้อห้ามอะไรไหมครับ ที่เราไม่สามารถที่จะ นวดได้หรือไม่ควรมาสมนวด ไม่ควรมานวดก่อนตอนนี้นะครับก็คืออ่ะถ้าเกิดผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็คือคนที่มีประจำเดือนนะครับ เพราะว่าการมีประจำเดือนคือเลือดของเรานะครับกำลังไหลเวียนขับขับของเสียออกจากเนี่ยนะครับ มันไม่สมควรที่จะนวดนะครับ หรือคนที่ท้อง สาม สี่ ห้า เดือนแล้วคือไม่ไม่ควรนวดนี้อันตราย นวดได้คือลูบเบาๆนวดฝ่าเท้าลูบเบาๆไม่ควรกดฝ่าเท้านะครับ คนมีโรคประจำตัวความดันหัวใจเบาหวาน ต้องดูลักษณะของเขาก่อนนะครับว่า เขามีลักษณะยังไงนวดได้หรือไม่ได้อันนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญสำหรับหมอนวดโดยโดยโดย โดยรู้กันนะครับว่าตรงไหนนวดได้สมมติว่าคุณมีความดันหมอก็จะรู้ว่าอุ๊ยคุณต้องพยุงไว้ถ้าคุณเอามีความดันไปกดแรงๆกดกดทับหรือคุณแบบเป็นโรคคือ หอบหอบหืดนะครับหอบแล้วไปกดกดแบบเนี้ยเขาก็หายใจไม่ออกตรงนี้มันจุดอันตรายฉะนั้นนะครับโรคประจำตัวสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ ที่อุบัติเหตุหรือเป็นอุบัติเหตุสมมติว่าโอ๊ยผมผมอยากนวดมากเลยครับแต่ตอนนี้ผมนวดได้ไหมครับผมอุบัติเหตุมาตรงนี้ไม่สมควรนวดก่อนนะครับเพราะแผลมันเกิดการจะอักเสบ ทำให้เกิดถ้าเรานวดไปมันทำให้เกิดการบาดเจ็บของแผลและเกิดการปวดเข้าไปอีกนะครับ ก็ดีใจเนาะ <laughs> อย่างน้อยก็มีคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังผมนะครับตัวจริงเสียงจริง เจเจ หนุ่มหน้ามนคนน่ารักนะครับนวดอยู่แถวสะพานควายอินทามระซอยเก้านวดมาสิบสี่ปีแล้วนะครับเล่าเกี่ยวกับประวัติการนวดให้หน่อยนวดที่ไหนมาบ้างสิบสี่ปีแล้วสิบสี่ปีแล้วนวดที่เมืองไทยนะครับแล้วก็นวดอยู่ต่างประเทศมีประเทศอะไรบ้าง การนวดน้ำมันผ่อนคลายยังไงครับเป็นเรื่องที่ดีครับนวดยังไงก็ได้ครับการนวดน้ำมันผ่อนคลายยังไงการนวดน้ำมันนะครับน้ำมันคือน้ำมันธรรมดากับน้ำมันอาอโรมาอโรมาคือการบำบัดโดยกลิ่นนะครับหรือเสียงเพลงเมื่ออะไรก็ตามสมมติว่าเราเราไม่ได้นวดนะเรามีกลิ่นหอมๆเราสระผมหอมๆเนี่ย ไอไอกลิ่นนะครับมันก็จะไปบำรุงสมองให้เรารู้สึกสดชื่นเมื่อสดชื่นเราผ่อนคลายนะครับแล้วก็สมมุติเราลูบนะครับลูบออยหรืออ่าน้ำมันเข้าไปถ้าเราลูบเราไม่ได้เน้นของเส้นนะครับเราลูบผ่อนคลาย ถ้าเรานอนหลับอยู่มีคนมาลูบเราลูบไปลูบไปแล้วก็แบบ คลึงไปคลึงไปตรงนี้มันก็ผ่อนคลายแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพคือเรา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 รีดเส้นเข้าไปอีกนะครับเพิ่มระดับน้ำหนักให้คลายกล้ามเนื้ออีกมันก็ยิ่งสบายเพราะตัวน้ำมันเป็นหล่อเลื่อนเอ่อเป็นตัวหล่อลื่นนะครับทำให้ผิวชุ่มชื่นชุ่มชื่นยิ่งมีกลิ่นอโรมาเข้าไปมันก็ทำให้ความสบายเปิดแอร์สบายๆอากาศร้อนๆเนี่ย นะครับแล้วก็จากที่เราเหนื่อยล้าเนี่ยเรามานอนหลับหลับให้สมองผ่อนคลายจากที่เราไม่ได้นอนเราเครียดเราปล่อยวางมีคนมานะครับลูบนวดให้เราตรงนี้มันก็ผ่อนคลายแล้วครับนี่คือคำตอบนะครับน่ารักขึ้นทุกวันเลยโอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ นวดน้ำมันผ่อนคลายยังไงตอบไปแล้วนะครับน่ารักทุกวันเลย ติดตาม ติดตามผู้จัดแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงที่รับนวดน้ำมันผ่อนคลายไม่ไม่ใช่หมายถึงรับนวดน้ำมันผ่อนคลายไหมครับนวดน้ำมันผ่อนคลายก็คือการว่าผ่อนคลายแบบไหนนะครับนวดไทยผ่อนคลายแบบไหนความหมายของคุณอ่ะการผ่อนคลายของแต่ละคนมันไม่มันไม่เหมือนกันอ่ะบางทีพูดได้บางทีพูดไม่ได้นะครับถูกไหมบางทีอ่ะผ่อนคลายของคุณระบบนี้ระบบนี้ฉะนั้นนวดผ่อนคลายไหมครับต้อง inbox เข้ามาแล้วผ่อนคลายคุณแบบไหนนะครับแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันถูกไหมครับ อ่า ตอบไปแล้วนะครับโอ้โห ขอบคุณมากครับมีคนตามมาสิบสี่คนแล้วนะครับถ้าสนถ้าสนใจ ถ้าสนใจไปนวดต้องทำยังไงครับอ่าทำใจสบายเอาเงินมาครับคุณไปไหนก็ได้คุณไปร้านไหนก็ได้ถ้าคุณยังไงคุณมีเงินนะครับคุณก็ไปนวดแล้วคุณติดต่อแล้วมีอ่าคุณไม่อ่าบอกลักษณะว่าฉันปวดนั้นปวดนี้นะครับต้องการเวลามาเน้นบอกเขาไปแต่ทั้งหมดมานวดกับผมนะครับก็ไปดูคลิปที่ผมส่งไปเรื่อยๆนะครับก็คืออผมอยู่อินธรรมราชซอยเก้าย่านสะพานควายนะครับแล้วก็ inbox แล้วก็โทรมานัดได้นะครับเป็นห้องส่วนตัวนะครับนวดมาสิบสี่ปีแล้วบางครั้งมันไม่สามารถจะบอกอะไรลึก detail ลึกไปได้นะครับเนื่องจากกฎของ TikTok ชุมชนนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ สนใจนวดต้องทำยังไงครับก็ inbox แล้วก็สอบถามนะครับตามเบอร์ inbox มาแล้วก็จะให้เบอร์ไปนะครับหรือไปดูนะครับคลิปที่ต้นๆที่ปักหมุดไว้นะครับก็ inbox ทางไหนครับก็ทางถ้าเราติดต่อทางนี้ก็ต้องทาง TikTok สิครับถูกไหมครับก็ต้องทาง TikTok นะครับผมนะครับเดี๋ยวก็ inbox มาเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับหรือให้เบอร์โทรนะครับหรือไลน์ไปบางครั้งมันบอกบ้างไม่ได้นะครับเพราะว่า มันผิดกฎชุมชนนะครับสำหรับนะครับสำหรับอ่ะสำหรับคนว่าอ่ะฉันไม่อยากนวดเลยฉันไม่ชอบนวดมันจักกะจี้ฉันไม่ชอบนวดเลยฉันไม่อ่าฉันแบบเอ่อไม่ชอบเป็นคนชอบนวดนะครับเขาเรียกว่าสปานะครับอันนี้ไม่ใช่พูดพูดประเด็นสำหรับตัวผมนะครับผมพูดถึงวงการนวดทั่วไปถ้าคุณไม่ชอบนวดมันมีวิธีไหนบ้างครับคุณก็ไปขัดผิวนะครับการขัดผิวเป็นการขัดผัดผัดนะครับยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยนะครับผัดให้เซลล์มันออกไปแล้วก็บำรุงผิวนะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับนวดก็เรียกว่าการการทำสปาทำสปาบางคนไม่อ่าไม่อยากนวดเลยค่ะอยากอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะรีแลกซ์ก็ไปทำสปาเท้านะครับขัดส้นเท้านะครับรอยแตกรอยร้าวพวกนี้นะครับมันก็ทำได้นะครับผม เอ่อ บางบางขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ที่เข้ามาชมผมนะครับมีหลาย user เลยขอบคุณทุกๆคนนะครับบางบางบางมีคำถามเกี่ยวกับการนวดสามารถจะสอบถามผมได้นะครับนวดอยู่ที่ไหนผมนวดอยู่ที่อินทามระซอยเก้าสะพานควายครับเจดูแลตัวเองยังไง ทานทานข้าวกล้องนะครับทานผักทุกเช้าทานกาแฟดำและออกกำลังกายทุกวันเพื่อเอ่อให้เราร่างกายแข็งแรงแล้ว มีคำถามนะลูกค้าจะถามมาเยอะเลย หมอปวดเมื่อยไหมครับหมออยากนวดครับยินดีครับหมอปวดเมื่อยไหมเอ่อไม่ปวดไม่เมื่อยนะจะจะปวดเมื่อยตอนอุ๊ยขอบคุณสำหรับกุหลาบครับครั้งแรกที่เคยได้สาธุ <laughs> เราไม่เคยได้กุหลาบเลย หมอเคยปวดเคยเมื่อยไหมครับทุกคนก็ทำเหมือนหมอได้นะครับถ้าเราไม่ปวดเอ่อเราปวดเมื่อยนะครับก็คือการยืดเส้นนะครับเพียงแต่เราพยุงให้คุณเท่านั้นเองหมอเหมือนเป็นอ่าคนกายภาพบำบัดให้กับเรานะครับ แค่เราพยุงช่วยถ้าคุณช่วยไม่ได้คุณไม่มีเวลาเราก็บีบเส้นบีบกล้ามเนื้อให้คุณได้นะครับการยืดกล้ามเนื้อถ้าเราไม่มีเวลานะครับเราไม่มีเวลานวดให้เรานอนเยอะๆให้เราพักผ่อนเยอะๆนะครับ ร่างกายร่างกายของเราเมื่อเรานอนนะครับสมดุลของร่างกายนะครับจะไปไปอ่าหล่อเลี้ยงสิ่งที่มันผิดพลาดเข้าไปหรือกล้ามเนื้ออะไรต่างๆถ้าเรานอนเยอะๆนะครับมันก็ฟื้นมาได้อยากนวดจังแต่อายพี่เจ พี่เจอายเรามากกว่าไหม <laughs> พี่เจอายเรามากกว่านะครับก็คือการนวดแต่ถ้าเรานวดไม่ได้คือผมไม่ปวดเมื่อยเลยนะครับก็คือการยืดเส้นอ่ะยืดเส้นยังไงอ่ะสมมุติว่ามือเราเนี่ยครับ มือเราเรากำอยู่ เราปวดตรงนี้แล้วเราทำทำไงเราก็ยืดครับยืดอ่ะยืดยืดเส้นนะครับยืดกล้ามเนื้ออ่ะยืดกล้ามเนื้อเข้าไปถ้าเราไม่มีคนชุบเราก็ทุบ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 กล้ามเนื้อนะครับหรือเรานั่งนานๆนะเราทำงานแบบคอมพิวเตอร์กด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 คอมพิวเตอร์ปึ๊บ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  อะไรก็ตามนะครับถ้าเรานั่งนานๆทำนานๆนะครับ ลุง อะไรนะ <laughs> อยากนวดกับพี่กับพี่เจแต่อายลูกค้าเก่าสวัสดีครับสวัสดีลูกมีลูกค้าเก่าด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสมมุติว่าเรานั่งนานๆนะครับเรานั่งนานๆเราเราคอมพิวเตอร์อ่ะเราจะไปปึ๊บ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  เมื่อตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้อะไรก็ตามที่มันทำมากๆเกินไปมากๆเกินไปนะครับมากๆเกินไป ลองลองยกแบบเนี้ยหนึ่งยกไปยกไปยกไปมันก็ปวดถูกไหมเอ่อถ้าเราเรายกอยู่ข้างๆยืน ยกนานๆไปมันก็ปวดนะครับฉะนั้นเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าสายกลางนะครับไม่ ถ้าเราทำสายกลางเราไม่มากไปน้อยไปถ้าเรางานมันเร่งรัดจริงๆประมาณ สองถึงสาม นาทีบิดครับบิดซ้ายบิดขวา ยืดเข้าไปครับยืดตอนเด็กๆเห็นไหมเราบิดขี้เกียจตรงนี้ตรงนี้ช่วยได้ครับเป็นการ คลายกล้ามเนื้อ เคยนวดครับนวดดีมากๆอยากนวดอีกขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจร้านอยู่ไหนครับผมไม่ได้ผมผมไม่ได้อยู่ร้านนะอ่าทำไมไม่อยู่ร้านอันเนี้ยนะครับทำไมไม่อยู่ร้านหนึ่งคือคือเจนวดมาสิบสี่ปีแล้วนะครับ แล้วเจเป็นคนที่ชอบความเป็นอิสระนะครับไม่ชอบเป็นลูกจ้างคนอื่นแล้วอยากจะทำอะไรในชีวิตในวัยย่างสี่สิบสี่แล้วอ่ะแล้วไม่ต้องเป็นแบบ ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่นทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็เรานวดแล้วก็เราพอมีพออยู่พอกินนะครับแล้วก็ ไอเดียนี้ก็ได้มาจากฮ่องกงนะครับคือถ้าเรามีความสามารถถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยไม่ว่าคุณไปอยู่ที่ไหนเขาก็หาเราเองเพียงแต่เราต้องตั้งใจไม่มีเงินน้อยไม่คอยวาสนาตั้งใจจะทำงานแค่นี้เราก็สามารถจะทำอาชีพนี้ได้แล้วนะครับจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ร้านนะครับรับนวดอิสระนะครับเป็นหมอนวดอิสระรับนวดอยู่ที่คอนโดอยู่ที่ห้องแต่โซนใกล้ๆแถวสะพานควายหรืออินทามระถ้าใกล้ๆนะผมก็ไปได้นะครับผมนะครับก็ อ่าไปนวดมาหมอเอาเรามาคุยแบบนี้ดีกว่านะครับ หมอผู้ชายกับหมอผู้หญิงเนี่ย บางคนอยากจะมาเข้าวงการเนี่ยนะครับ อ่าที่ไหนคะกรุงเทพเหรอคะใช่ครับอยู่แถวกรุงเทพย่านสะพานควายนะครับเป็นคอนโดส่วนตัวอินทามระซอยเก้าใช่ครับอ่ะทีนี้เรามาคุยประเด็นว่าเอ้ยอยากจะนวดมั่งเลยเอ้ยอยากจะเป็นหมอนวดบ้างบ้างจังเลยนะครับเอ่อ ผู้ชายนะส่วนมากผู้อยากอยากจะเป็นหมอนวดจังเลย ผมว่ามันยากนะ ผมผมว่าจะผ่านเนี่ยจุดนี้มันยากหมอผู้ชายลำบากมากนะครับอันนี้คุยลักษณะการเป็นหมอผู้ชายหมอผู้ชายจะลำบากหนึ่ง ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ค่อยเปิดใจที่จะนวดนะครับโดยวัฒนธรรมไทยของเรานะครับการถูกเนื้อต้องตัวอะไรเนี้ยมันจะยากมากนะครับถ้าผู้หญิงต้องการนวดหนักๆนะครับไอ้นี้ก็ได้นะครับแต่หมอผู้ชายผมมาอยู่ร้านหลายร้านร้านคนไทยนะครับมันจะโดนพาร์ทงานพาร์ทคิวผู้หญิงเขาจะได้เงินเยอะมากนะครับพี่เจถามหน่อยสิคะ ตอนนวดต้องถอดหมดไหมครับผมไม่รู้จริงๆครับอ่าคำถามดีมากครับถ้าเป็นห้องส่วนตัวนะครับคุณจะถอดหมดหรือหรือถอดหมดหรือถอดไม่หมดมันเป็นสิทธิส่วนตัวของคุณนะครับถอดหมดหรือไม่หมดแต่จริงๆแล้วโดยหลักสากลนะครับหลักสากลนะเขาจะมีผ้าขนหนูนะครับผ้าขนหนูผืนใหญ่ๆนะครับปิดซ้ายปิดขวาเวลาลูกค้าพลิกเขาจะมีวิธีการเปิดผ้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเป็นผ้าขาวม้าเนาะ เป็นคำถามที่ดีนะเดี๋ยวผมเอาผ้าขาวม้าก่อน อ่า นะครับ มีคนถามมาว่าเวลานวด เนี่ยนะครับสาวประเภทสองนวดได้ไหมคะสาวประเภทสองก็เป็นคน นะครับสามารถนวดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องถามเข้ามานะครับว่า ถอดหมดมีผ้าปิดใช่ครับคือถอดหมดมีผ้าปิดครับสมมุติว่าเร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 าปิดผ้าใช่ไหมครับ ขาข้างนึงเราก็จะปิดข้างนึงนวดข้างนี้ปุ๊บเราก็ปิดข้างนี้นวดข้างนี้เราก็ปิดข้างนี้นะครับเราก็มาปิดข้างนี้อ่าเรามาปิดข้างนี้นะครับพอปุ๊บลูกค้าพลิกตัวนะครับเราก็มีการจับผ้าเราไม่มองผ้าตรงนี้เราก็มองแล้วก็ใช้ผ้าปิด ตรงนี้เป็นหลักสากลนะครับ แต่นะครับบางครั้งก็ฝรั่งนะครับฝรั่งก็คือเขาจะไม่สนใจอะไรเลยถูกไหมเขาจะแบบเออเขาจะแก้ผ้าไปเลยมันมันเรื่องมันเรื่องปกติแต่บางคนกับบางร้านก็คือด้วยวัฒนธรรมไทยด้วยวัฒนธรรมไทยนะครับก็จะมีผ้าเขาเรียกว่า underwear นะครับเป็นบางๆนะครับเพื่อการปกปิด นะครับอันนี้เป็นคำถามที่ถามเยอะมากนะครับ ถอดถอดมีผ้าปิดให้ใช่ครับถอดครับถ้ามีผ้าปิดให้ใช่ครับแต่แต่มันมันสิทธิบุคคลนะครับแล้วนี่เราเราพูดไม่ได้นะครับเราพูดไม่ได้ว่าเอ้ยบางคนชอบถอดหมดเออไม่เป็นไรฉันโล่งไม่ไม่สนใจเหมือนทหารนะหรือผู้ชายที่อยู่ด้วยกันเขาก็ถอดหมดผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันเขาก็ถอดหมดเขาไม่อายนะครับแต่ถ้าคุณอายก็เขามีผ้าปิดหรือถ้าคุณไม่ถอดหมดคุณก็ใส่กางเกงในก็ได้ถูกไหมเราพูดหลักหลักความเป็นจริงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะสายเข้าหน้าลูกค้ามาแป๊บนึง